สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ภาพมันก็จะคล้ายๆกัน
นี้ ช่างเบิ้มเริ่มทา เหล็ก ทาปกินครับ แล้วก็เก็บตลอด
โอ้จะใส่มือมันแต่ที่แรกมันก็จบเลย
อืม แมน
คิดเอาหนาวตายอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเขาคลิป
ไปเห็นเอาคลิป ใส่เพราะเป็นพิธีมาดิ
สนุก คือของเสียหน้าใส่บักหลายเลย ยันเขาบ่เอาเนาะ
หืม
ยันเขาบ่เอาเพิ่มเนาะ
เอาจะเอาเสียนายหรอ
รั่ว พอดีเลย
เรียบร้อย ต่อไปก็ยกฝาครับ แซมยกฝา
จ๋า
กล้องเอาไปกล้องกล้องอ่ะ
เนี่ยเริ่มวางฝาสูบแล้ว
เอาน็อตมาสักตัวดู บนลงวะ ตัวไหนมาเขามา แล้วก็เลยจานยกออกมาเลย
ประกอบเสร็จปุ๊บต้องให้ช่างวินมาใส่ปั๊ม ใส่ปั๊มนะครับ
เราก็วางฝาสูบเรียบร้อย กำลังทำการขันน็อต
ปานวมก็ ทำงาน ทำงาน
ฝั่งหนึ่งก็จกเอาจกเอาเลยครับ
<laughs> ฝั่งนี้ก็ใส่เอาใส่เอาเอื้อนล่ะ
ใกล้ด้วยนะ
จะหมดแล้วครับ
ใครตัวบ้ามาโจกไอ้ ดินฝุ่นมันเทิงนี่
ลูกออมไป
ยกดินฝุ่นนี่ประกอบเครื่องเมื่อไรเดี๋ยวสร้างเพิ่มนี่
มองเขามีให้โจ๊กแย่ๆว่าไปตกมาแย่แล้วนี่นี่ละ เอ้ย
นี่ครับก็สันนิษฐานต่างๆนานานะครับโอ้โชคดีมากไม่ได้ ไม่ได้เป็นที่ข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ก็เลยไม่ต้องรื้อเครื่อง
ก็กินขาดซื่อ
อืมประเก็นขาด
วิ่งให้
ไฮลิกมุมมือ ไฮลิกมามามาล่อน ไฮลิกหนึ่งแกลลอนแล้วก็น้ำมันเครื่องเราก็จะถ่ายเลยนะครับ
ๆทายทิมเลยเนาะ
ฮะ
ทายทิมเลยเนาะ
ถ่ายถิ่มเลยของบดีเอาออกเลย ใช้ของดีๆเข้าไปเย้
<laughs> โอ้สะอาดกิบเลยครับ สะอาดกิ๊ก
ประกอบเครื่องนี่ความสะอาดนี่เป็นปัจจัยหลักนะครับ สำหรับช่างเบิ้มนี่เน้นเรื่องความสะอาดนะ
เป็นครับเอาออกให้หมดสุดจด หมดจด
ไม่ใช่จะทำกันง่ายๆนะครับต้องมีประสบการณ์นะครับ
เฮ้ยมันปิดกล่องยัง
เปีย อัดแล้วครับอัดแล้ว
ไม่มีลืมจากบอลบอก ฮะ
เฮ้ย
บ่เคยบอก
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ตายเลย
เรื่องพันนี่ละ
ว้ายเจ้า มาจังสั้น
นี่ครับกะแรงเอาเลยนะ กะแรงเอาเลย
ว้าย
ของเทนะ
มาตรฐานก็ปอนอีกได้นี่
มาทาน
มาตรฐาน
บ่ใส่ไปเจ็บบอลครับกะครับ
มาตรฐานกว่าเด้
ไม่มีเงินซื้อครับ
เนาะ
หาย
มันหาย ซื้อแล้วมันใส่พอดีไหมเนาะหาย
ใส่ดีครับมันหาย
ปกตินี่เขาอาจจะปอน
บอกว่าถือครับไม่เคยอัด
เอาเรียบร้อยแล้ววันนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย ไม่ลืมเนี่ยบ่
พอละจานพอละพอละ ขึ้นไปข้าวที่เครื่องบุญ ผมกับเพื่อนที่เขาล่ะ
นี่ครับลงมือช่าง
โอ้
อืมยังละตกอ่ะ อืม
ตกข้างใน
จักแล้วดังปกคนนึง
น็อตบ่
โอ้บักแซมเอ้ยจะรับอีกว่ะ
อืม
ไหนอีก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หัวฉีดหัวฉีด
ไปโทรมาเนาะ น้องสายไปเลยรับเลยครับ
มากับเจ๊ไปกัน แล้วน้ำมันตัวนึงมาอยู่นี่วะ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้จัดไปจัดไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ที่เดิมครับที่เดิม ครับนี่มากำลังประกอบเลย ครับผม
นี่ครับ ใครโทรมา
หืม
ใครโทรมาเอาไง
เสียไง
เสียไงคือแบบ
ลงมาสร้างดิน
โทรมาสั่งดิน
เออพันเสี่ยว
อ้าสิมีงานหลายครับว่ะ
รถวิ่งไม่ทันนะครับเดี๋ยวเอารถลวก
เดี๋ยว <laughs> รถร่วม
เพราะว่าถ้าวิ่งอยู่คันเดียวเขาจะเอาดินไปหมดก่อน
<laughs>
เอาไปหาดินถิ่นไปเขาก็ได้
หาดินให้เขามาได้
เออต้องไปเอารถร่วมมาก่อนครับ <laughs> บางอย่างนะไอ้ ที่เขาเตะเสมีหมอกจากนายกอ่ะ
ไป
เออ
เสียมีมันเคยสมัครนายกอยู่บ่
บอกที่เขาเตะเสมีออกจากทีมนายกนะ
ไอ้เสียมี
ตั้มเออ
เราหรือว่าไปเลย
ตั้มเดี๋ยวไปเอาตั้มมาช่วยครับ <laughs> เอายังไงว่าห้างไหนเนาะเล่นคันเดียวพันเดียวนี่เล่นปีหนึ่งก็พอแล้วเนี่ยเออ ดินนี่เขาก็เอาบนก้อนตัวนี้นะ
แม่นปะ
เออ
เอาได้สั่งเลยปะ
งานก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวมาชมตอนสตาร์ทเครื่องเลยครับ